อันนี้ก็จะ 13.4 โวลต์นะครับ 3 ขีดนะ แบต เต็มจะอยู่ที่ 14.4 นะครับ เหลืออีก 1 โวลต์นะ เดี๋ยวจะ ปล่อย ให้มันชาร์จให้เต็มนะครับ ลองดูนะ ตอนนี้บ่ายโมง แดดกำลังแรงเลย นะ แดดเปรี้ยงๆเลย แดดอีสานบ้านเฮานี่ โอ้โห แดดแรงมากเลยครับ แดดอีสานบ้านเฮานี่ สุดยอด แดดเปรี้ยงๆ ปังๆนะ ก็เดี๋ยวปล่อยให้มันชาร์จไปเรื่อยๆสักชั่วโมงหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่า มันจะเต็มไหม ตัดโหลดออกหมดแล้วนะตอนนี้ ปล่อยให้มันชาร์จอย่างเดียว ปล่อยให้มันชาร์จแบตอย่างเดียว ตัดโหลดออก แล้วค่อย พอแบตเตอรี่เต็มแล้วค่อยมา run full load นะ ตอนนี้ตัดโหลดออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพอแบตเต็ม ค่อยมา run full load ดูนะครับว่ามันจะได้กี่ชั่วโมงนะ กับแบต ขนาดเล็กนะครับ ชุดโซล่านอนนานะ จากการลองประสิทธิภาพ ของ Investor เอ้ย Inverter นะครับ 1,000 วัตต์ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็ลองดูว่าแบตมันจะเก็บประจุ ได้มากขนาดไหน แล้วก็ จะมา run full load ดูว่ามันจะได้กี่ชั่วโมงนะ โอเค ลองดู